บ้านหลังนี้ทำการรีโนเวทเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน พี่ดลกับพี่มนก็เริ่มทำการถ่ายทำคลิปนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้ชมภายในตัวบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันค่ะ บรรยากาศภายในตัวบ้านนะคะ หลังนี้เป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะคะ เนื้อที่ 28.7 ตารางวานะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เข้ามาจะเป็นบริเวณโรงจอดรถซึ่งปูกระเบื้องตีระแนงด้านข้างให้ใหม่นะคะ มีมุมมองสวนหย่อมด้านข้างตัวบ้านสวยงามเลยค่ะ มุมมองบริเวณสวนหย่อมด้านข้างตัวบ้านนะคะ พื้นที่ตรงนี้เหลือประมาณ 2 เมตร ลูกค้าสามารถเพิ่มการจัดสวนหย่อมหรือปลูกต้นไม้ตามใจชอบได้เลยนะคะ มุมมองมาที่ลานจอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบาย เข้ามาภายในตัวบ้านจะเจอห้องโถงรับแขกขนาดใหญ่มาก กว้างขวางเชื่อมต่อโซนด้านหลังของตัวบ้าน จัดเป็นโต๊ะทานข้าว หรือโต๊ะรับแขกได้สวยงามลงตัวสำหรับผู้อยู่อาศัย ชุดเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะรับแขกหรือโต๊ะทานข้าว 4 ที่นั่ง ชุดนี้มีแถมให้กับตัวบ้านนะคะ โซนถัดไปบริเวณห้องอเนกประสงค์เชื่อมต่อห้องครัวด้านหลังนะคะ ติดตั้งซิงค์ครัวพร้อมอ่างล้างจาน มีความกว้างขวางเชื่อมต่อออกทางด้านข้างตัวบ้านได้เลยนะคะ หลังนี้จัดโซนพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัวคุ้มค่าทีเดียวค่ะ สีขาวสไตล์มินิมอลนะคะทำให้บ้านดูสะอาดตาน่าอยู่มากขึ้น ขึ้นบันไดมาบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้าน จะเจอห้องนอนที่ 1 ซึ่งเป็นห้องนอนขนาดใหญ่อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านกว้างขวางมาก นอนห้องนี้มีความพิเศษให้สำหรับผู้อยู่อาศัยในตัวบ้านเปิดประตูระเบียงรับลมด้านข้างมองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอกได้สบายๆ ห้องนอนที่ 2 ขนาดกลางมาตรฐาน 3x4 เมตร มีแอร์แถมให้ด้วยนะห้องนี้น่าอยู่มากๆเลย เป็นห้องนอนขนาดกลางขนาด 3x4 มาตรฐานเหมือนกันสำหรับโซนห้องน้ำมีการแยกโซนเปียกแห้งให้อย่างชัดเจนนะคะ มีความกว้างขวางลงตัว แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ สรุปรายละเอียดบ้านหลังนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่หมู่บ้านวรารักษ์ถนนโรจนะวังน้อยหลังกรมที่ดินวังน้อยนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมตัวบ้านได้ทุกวันติดต่อสอบถามเข้ามาทางทีมงาน พี่ดลบ้านสวยอยุธยาได้เลยค่ะ จะพาท่านเข้าชมก่อนตัดสินใจนะคะ
ที่ต้องการหาบ้านในโซนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและใกล้เคียงนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาทางทีมงานได้นะคะพี่ดลบ้านสวยอยุธยาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย